สวัสดีครับ กลับมาอีกเช่นเคยกับ Eaksaha รีวิวนะครับ
Eaksaha รีวิว
กูจิลี่นำเสนอในส่วนของการทดลองขับ EP 2 นะ กับเจ้าน้องเล็ก Geely EX2 นะ ข้างหลังพี่เซฟรถมาลงแล้ว เดี๋ยวมีระบบอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปขับดูครับผม ตามมาครับผม ก่อนอื่นนะครับ เรามาอยู่กันในรถเจ้าน้องเล็กเนาะนะครับ เกียร์อยู่ตรงนี้ครับพี่เซฟนะครับ วันนี้จะได้ลองขับและได้ดูสมรรถนะการขับขี่โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ เริ่มต้นครับ เข้าเกียร์เหยียบเบรกครับ กดมาที่ตัว D นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเดินทาง สามารถดูกล้องได้ 360 องศานะครับ เคลื่อนตัวไปลุยกันเลย ย้ำอีกทีนะครับ เจ้า Geely EX2 เนี่ยนะครับ อัตราแรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 116 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะ ลอกเลียนมาจากในส่วนของการขับขี่โหมดคล้ายๆรถน้ำมันเลยนะพี่เซฟนะครับ การขับขี่ feeling นะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ได้ 3 โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประหยัดนุ่มสบาย หรือว่าจะสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวขี่ให้ดู แล้วก็มีระบบการขับขี่นะครับ ทันสมัยทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น Auto Hold ทำงานยังไงนะครับ Blind Spot ทำงานยังไง และ ICC ระบบการขับขี่อัจฉริยะนะครับทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้พาไปลุยกันนะครับผมอันดับแรกก่อนเลยนะครับ เปิด Auto Hold ไว้นะครับทำงานยังไงนะครับ นะครับ สมมุติว่าเราจอด ข้างทางหรือติดไฟแดงนะครับ จอดนิ่งสนิทครับพี่เซฟครับ เหยียบเบรกครับ มันก็จะโฮไว้ครับ ดึงไว้โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์ให้มันเป็นเกียร์ P นะครับ พอเดินทางนะ กดคันเร่งได้เลยไม่ต้องกลับเกียร์อะไรต่างๆนะครับ ก็รถก็เคลื่อนตัวไปนะครับ ติดไฟแดงอีกครั้งหรือจอดข้างทางนะครับเหยียบเบรกสุดครับ ยกเท้าออกได้เลย ก็จะเป็นโฮไว้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับกล้องที่เวลาเราขับขี่ความเร็วต่ำกล้อง 360 ก็จะแสดงที่หน้าจอนะพี่เซฟนะ วนดูได้ นะครับ หรือจะเลือกมุมก็ได้นะ กล้องหน้ากล้องหลังกล้องข้างดูได้หมดครับ ด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายหลังด้านซ้ายหน้ากล้องหลังนะครับ ไม่ต้องลงจากรถพี่เซฟ ดูได้เลยจากกล้อง 360 องศา หน้าจอ 13.4 นิ้วเนาะนะครับ นอกจากโฮอย่างนี้ไว้แล้วนะครับ เดินทางนะครับ ระบบต่อไปที่จะนำเสนอนะครับพี่เซฟ ตัวทีเด็ดเลยรถ 400,000 กว่าบาท มี Adaptive ความเร็วแปรผันตามคันหน้าได้ทุกเลน และได้ทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง จนถึงจุดหยุดนิ่ง ย้ำอีกทีจนถึงจุดหยุดนิ่งนะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ ตรงเทิดไทยชอบมีรถจอดข้างเลน เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ทำงานยังไงก็คือทำงานตั้งแต่ความเร็วตั้งแต่ 30 กิโลเมตรขึ้นไป เรากด นะครับ reset ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสามเหลี่ยมเลือกความเร็วนะครับ ครั้งละ 5 เนาะนะครับล้อหมุนที่ 30 กดปุ๊บนะครับ มันจะขึ้น 30 แล้วก็กดเลือก 35 40 45 50 แล้วก็สามารถตั้งความห่างจากคันหน้าได้ ขีดมากก็ 3 ขีด ขีดน้อยก็กดลงมาให้มันเหลือขีดหนึ่งหรือ 2 ขีดได้นะครับ ไปลุยกันเลยพี่เซฟนะครับ
ขีดมันช่วยเรื่องอะไรนะครับพี่
รักษาระยะห่างจากคันหน้าครับ
อ่า
ใกล้หรือไกล
ยิ่งเยอะก็จะยิ่งห่างมาก
ใช่ จะไม่ตื่นเต้นสำหรับมือใหม่ก็แนะนำที่ 3 ขีดก่อนนะครับ ความเร็วที่ 30 กิโลเมตร28 28 29 30 พี่กดโอเค แล้วกดสามเหลี่ยมระบบทำงานแล้วพี่เซฟ ตึงดึง นะครับ ทำงานเนี่ยหน้าจอมันจะขึ้นความเร็วที่สีเขียวและก็เป็นรูปไมล์ตัวรถนะครับ แล้วก็ความเร็วที่เราเลือกคือสีเขียวนะครับ 30 กิโลเมตรกด reset ตรงกลางแล้วก็กดสามเหลี่ยมเลือกความเร็วครับคราวนี้นะครับ กดครั้งหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้น 5 ครับพี่เซฟจาก 30 เป็น 35 นะครับ 40 นี่ รถพี่ไม่ได้ควบคุมที่เท้าเลยนะครับรถควบคุมเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เลือกความห่างได้พี่เซฟมาดูที่หน้าจอ เห็นไหม ตรงนี้คือ 3 ขีดนะ กดน้อยลงก็จะเหลือขีดเดียวพี่เซฟดูคันหน้านะ เห็นไหม แปรผันแล้ว เมื่อกี้มีน้องดำคันหน้าตัดหน้ามามันจับได้ว่ามีรถที่ขี่อยู่ด้านหน้า มันก็จะชะลอความเร็วให้อัตโนมัตินะพี่เซฟนะครับ อันนี้พี่ขับ ให้น้องขับเองนะครับ โดยที่เราต้องควบคุมที่พวงมาลัยนะ มาตรฐานเขาจะเรียกว่า L2 นะครับ ก็คือ ช่วยการขับขี่นะครับ อัจฉริยะนะ ถึงจุดหยุดนิ่งยังไง สาธิตดูคันหน้าพี่เซฟดูนะครับ พี่จะขี่ไปหามาเลยนะ อันนี้เขาจอดอยู่ข้างทางนะครับ ให้ดูเลยว่ามันจอดถึงจุดนิ่งจริงหรือเปล่า พี่กู๊ดโม้หรือเปล่านะครับ
อันนี้คือไม่ได้เหยียบ
ไม่ได้เหยียบครับ
อะไรเลยนะครับ
นะครับ เห็นไหมเอ่ย จับเซ็นเซอร์ได้ว่ามีรถจอดอยู่ด้านหน้าสาธิตว่าเหมือนการหยุดไฟแดงนะพี่เซฟนะ คันหน้าคือติดไฟแดงรถเราก็หยุดครับ
อืม
นะครับ แต่ถ้าคันหน้าเขาเคลื่อนตัวรถเราก็จะเคลื่อนตัวตามครับพี่เซฟ กะระยะห่างที่เราตั้งไว้ว่าห่างขนาดไหน รถมันก็จะตามเราครับพี่เซฟนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์จอดแบบนี้ ถ้าเราจะเร่งแซงล่ะพี่เซฟ แค่เปิดไฟเลี้ยวครับ แล้วก็กลับมาที่ควบคุมได้เองก็ได้นะครับ ก็คือเติมคันเร่งที่เท้าได้เลย ระบบยังไม่ตัดนะครับพี่เซฟ จนกว่าที่เราจะเหยียบเบรกไปสักครู่มันก็จะตัดแล้ว นะครับ พอระบบตัด ต้อง reset ทำยังไงบ้างไม่ต้องยุ่งยากเลยพี่เซฟปลายนิ้วเลยครับกดที่สามเหลี่ยม ระบบกลับมาแล้วครับ
ก็เป็นระบบmanual เหมือนเดิม
Adaptive เหมือนเดิมที่ขับขี่ช่วยเหลือ กะระยะห่างนะครับมอไซค์มันก็จับพี่เซฟเห็นไหม คันหน้าเป็นมอไซค์นะเห็นไหมมอไซค์แก๊ปเข้ามาแล้ว แปรผันตามคันหน้าแม้แต่มอไซค์ที่อยู่ในเลนเดียวกันก็จับนะครับนี่คือความ อัจฉริยะของรถ Geely EX5 และ EX2 น้องเล็ก 400,000 กว่าบาทก็มีนะครับ เอ๊ะมันเบรกจริงหรือเปล่าคล่อมเลนอย่างนี้ล่ะพี่เซฟ พี่สังเกตดูนะพี่เซฟนะ มันจับไหม มันคล่อมเลนครับพี่เซฟ มันไม่ได้อยู่เต็มเลนแต่มันก็จับให้ครับพี่เซฟ เห็นไหม ถึงจุดหยุดนิ่งครับ รถจอดข้างทางนะครับคล่อมเลนมันก็จับให้ว่ามันอยู่ในเลนเราครึ่งล้อนะครับนี่คือถึงจุดหยุดนิ่งครับพี่เซฟ ไม่เจอ ก็เติมคันเร่งครับเปลี่ยนเลนนิดนึงรถมันก็จะหลบแล้วนะครับกลับมาควบคุมเองได้นะครับ เพิ่มเติมความเร็วครับพี่เซฟ คราวนี้สาธิต ให้มันเป็นความเร็วนอกเมืองล่ะจากที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเรากด reset แล้วก็กดเลือกความเร็วได้นะครับ เราไม่ต้องกดอะไรๆพี่เซฟนะครับเราก็แค่เพิ่มทีละ5ครับพี่เซฟ จาก30เป็น35 40 45 50เพิ่มทีละ5ครับ ความเร็วเพิ่มแล้วครับพี่เซฟ ตอนนี้พี่ตั้งไว้ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะยังอยู่เลนร่วมนะครับ อยู่ในความปลอดภัยนะอันนี้สาธิต จากการใช้งานบนท้องถนนก็จริงแต่อยู่ในความปลอดภัยครับ จับได้ว่ามีรถบัสครับ กินเลนนิดนึงชะลอนิดนึงครับแต่ไม่ชนไม่ได้อยู่เลนเดียวกันก็เพิ่มความเร็วครับเห็นไหมเอ่ย ตอนนี้ท้ายรถเป็นน้อง BT นะครับสีน้ำตาลนะครับรถจับได้แล้วว่ามีรถกระบะอยู่คันหน้านะครับท้ายรถจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะในระบบนะครับ อันนี้ก็จะแปรผันพี่ตั้งไว้ที่70นะ ตอนนี้คันหน้าขี่ไม่ถึง70มันก็วิ่งแค่61 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ที่เตือนนี้ก็คือคร่อมเลนครับพี่เซฟ
มีระบบเตือนครับ
ใช่มีระบบเตือนถ้าเราออกนอกเลนมันจะมีเสียงร้องอย่างเงี้ยครับ ตึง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  บอกให้รู้ว่าคร่อมเลนนะครับแต่ไม่ดึงกลับนะน้องเล็กจะไม่ดึงกลับนะครับเตือนอย่างเดียวว่ามีการคร่อมเลนแต่ถ้าเราเปลี่ยนเลนปกติโดยการเปิดไฟเลี้ยว ระบบก็จะไม่ร้องเพราะว่าเราเลี้ยวโดยตัวเองและเป็นการเปิดไฟเลี้ยวเนาะนะครับ จับมอไซค์ไหมพี่เซฟ ทูทีข้างหน้าครับเป็นมอไซค์นะนี่เห็นไหม พี่คาวาซากิเลย KR ตัวแรงครับ นี่แต่พอมอไซค์เปลี่ยนเลนครับพี่เซฟเห็นไหม
ก็จะหายไป
มันหายไปแล้วมันมอไซค์ก็จะไปอยู่ข้างๆครับความเร็วก็จะกลับไปที่70กิโลเมตรที่เราตั้งไว้ครับ แต่ถ้าไม่ทันใจล่ะพี่เซฟสามารถเหยียบคันเร่งได้เองนะครับจาก70เราก็เพิ่มครับเห็นไหมครับ กดคันเร่งไปมันก็จะเพิ่มครับ แต่ถ้าเรายกคันเร่งออก
มันก็จะกลับมา
ความเร็วมันก็จะกลับลงมาเหลือที่เราตั้งไว้คือ70กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมครับเมื่อกี้เหยียบคันเร่งไป90กว่า มันก็จะลงมาเหลือ70กว่าคอมเลนเตือนนิดนึง ตัวคอมเลนปิดเสียงได้นะครับพี่เซฟนะครับ เนี่ยกลับมาที่70กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ ถามว่าลูกค้าตื่นเต้นล่ะสามารถเหยียบเบรกได้เองไหมเหยียบเบรกได้เองครับพี่เซฟก็คือการตัดระบบ นี่คือเสียงตัดระบบแล้วพี่สามารถเหยียบเบรกได้เองครับ เปิดคันเร่งได้เองแต่ทุกครั้งที่จะเรียกเขากลับมาช่วยให้เราขับขี่เรากดแค่สามเหลี่ยม แค่นั้นเองครับพี่เซฟ อัจฉริยะเหลือเกิน400,000ครับพี่เซฟ
แสนนะฮะ
ครับแล้วไปได้ทุกเลนนะครับไปได้ทุกเลนทำยังไงตอนนี้เราอยู่เลนขวาใช่ไหมครับพี่เซฟ พี่เพิ่มความเร็วหน่อยนะครับให้มันไปอยู่ใกล้คันหน้าแล้วก็ ให้ขีดมันเหลือน้อยหน่อยนะครับ ตั้งไว้สัก1ขีด นะครับ เดี๋ยวจะเห็นนะตรงนี้จะเป็นทางร่วมเลนพี่ตัดระบบนิดนึงเพราะว่าเวลาร่วมเลนให้ตัดระบบนิดนึงนะครับ กว่ามันจะไปเจอเลนแล้วก็กว่ามันจะไปเจอรถเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคนขับจะตื่นเต้น ขี่ง่ายๆนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ อัจฉริยะยังไงก็คืออย่างที่พี่บอกครับตอนนี้ตั้งความเร็วอยู่ที่100เรียกมันกลับคืนมาคือสามเหลี่ยมครับ มาแล้วครับผม นะครับขี่ตามรถ10ล้อครับเราก็จะสร้างเป็นสิ่งเทียมคือรถ10ล้อครับ นะครับคราวนี้เปลี่ยนเลนล่ะพี่เซฟ มันจับไหม มันความเร็วที่70ครับ มันก็จะเพิ่มไปที่100แล้วไปจับคันหน้านู้นครับ แปรผันได้ทุกเลนนะครับพี่เซฟเห็นไหม ครับ ระหว่างนี้ถ้ามันรู้สึกว่าคันหลังตามมาแล้วกว่าจะไล่ความเร็วให้ถึง100นะครับเรากดคันเร่งเพิ่มเติมได้ นะครับ ให้มันไปที่เท้าเราเพิ่มเติมก็ได้ นะครับ พี่ไป130แล้วครับพี่เซฟ <laughs> นะครับ top speed คือ130นะแต่ไปได้อีกนะ ครับคอมเลนมีเตือนนิดนึง ลองเปลี่ยนเลนพี่เซฟ เห็นไหม ก็จะมาจับความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเป็นคันสีขาวนะครับอยู่หน้านะจับแล้ว100ก็วิ่งเท่ากัน100นะครับ นี่คือความฉลาดของระบบ ICC คือระบบการควบคุมความเร็วอัจฉริยะ ที่มีอยู่ใน EX2 นะ ซื้อรถ 400,000 ขับได้เหมือนตัว EX5 เลยนะครับ คัน 10 ล้อจับอยู่นะครับ ความเร็วที่กำหนดคือ 100 คือสีเขียวทำงานอยู่นะครับ พวงมาลัยทำงานอยู่นะครับ แล้วก็เรดาร์จับได้ว่าคันหน้าก็เป็น 10 ล้อก็สร้างมิติ 10 ล้อให้ไม่เจอคันเลนขวาละพี่เซฟ เปิดไฟเลี้ยวครับ ตอนนี้อยู่ที่ 70 กิโลเมตรก็เพิ่มไปที่ 100 ครับ เห็นไหมครับไต่ระดับความเร็วไปเรื่อยๆครับ
เขาก็มันไม่ได้ว่าพรวดทีเดียวเลยนะครับ
ใช่ ใช่แต่ถ้าฉุกเฉินแล้วพี่เซฟ เข้าไปหามัน เห็นไหม มีรถตัดหน้าแซงสถานการณ์
อืม
มันก็ชะลอให้ครับ ฉะนั้นระบบนี้ทำงานทุกย่านความเร็วที่ลูกค้าตั้งได้เลยนะครับ และแปรผันตามคันหน้าจับได้ทุกเลน โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเลือกว่าต้อง reset ใหม่ reset ใหม่ reset ใหม่ เอาแค่เพียงว่าถ้ามันทำงานเลนนี้ รถมาตัดเลนนี้หรือกลับไปเลนนี้ จับได้ว่ามีรถอยู่ในระยะ มันจะควบคุมความเร็วให้หมดเลย นะครับ ฉลาดและทำงานง่ายมากนะครับ มอไซค์อยู่เห็นไหม มอไซค์ก็จับแม้แต่เป็นร่วมเลนด้านข้างไหลทาง นะครับ คราวนี้พี่จะให้ดูช่วงล่างนะพี่เซฟพี่เซฟนั่งหลังอยู่แล้วนะครับ พี่จะตัดระบบเพราะว่าพี่จะเลี้ยวลงซ้ายนะครับ แล้วก็ มีฝาท่อครับ จะลงให้ช่วงล่างที่เป็น multi-link แล้วก็ อิสระซ้ายขวานะครับ ข้างหลังเป็น torsion beam ทั้งโช้คหน้าเป็น torsion beam นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น multi-link อิสระให้นะครับ ทั้งซ้ายและขวา ล้อไหนที่ลงไปในฝาท่อนะ มันก็จะลงความนุ่มไม่ดึงกันทั้งคู่นะนี่เซฟเอา นะครับ เซฟรู้สึกไหมล่ะ
นี่คือลงแล้ว
ใช่ อันนี้คือลงฝาท่อทุกข้อให้แล้วนะครับ
นะฮะ ผมนึกว่าตัวชะลอความเร็ว <chuckles>
กล้องสะเทือนไหม
ไม่ครับ
นะครับ มาลองแบบนี้ได้นะ ทุกคันที่ซื้อกับพี่กู๊ดนะครับ พี่พาลองแบบนี้หมดเลยนะ แต่อยู่ในความปลอดภัยนะพี่เซฟนะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นการสาธิต แม้แต่มันอยู่บนท้องถนนก็จริงแต่พี่มองดูในเรื่องของความปลอดภัยคือใช้ความเร็วอยู่ในที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่เราสร้างต่างๆ เราดูรถดูเรื่องของการสัญจรนะครับ ว่ารถเยอะไม่เยอะนะพี่เซฟนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ แต่ทุกคันเนี่ยอยู่ในความปลอดภัยนะครับผมนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ปล่อยให้เราควบคุมตัวรถไปนะครับ เวลาเราควบคุมตัวรถนะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นเป็นสีดำนะพี่เซฟดูอีกที นะครับ จากที่เราเคยตั้งไว้ว่าความเร็ว100นะครับ เวลามันทำงานจะเป็นสีเขียว แต่ถ้ามันไม่ทำงานเราควบคุมเองที่เหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งเอง มันจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าจะเรียกกลับมาอับดุล
เฮ้ย อา
มาแล้ว
<chuckles>
เห็นนะก็จะเป็นสีเขียวครับเห็นไหม คล่อมเลนก็จะร้องเตือนเปิดไฟเลี้ยวก็จะไม่ร้องนะครับ100ความเร็วครับ นะครับเดี๋ยวพี่เข้าเลนขวานะครับเหมือนเดิมครับเวลาเข้าเลนร่วมครับเหยียบเบรกนิดนึงให้ระบบมันตัดครับ นะครับ ฝาท่ออีกทีครับพี่เซฟ
เอาจริงๆไม่รู้สึกเลยนะครับสำหรับฝาท่อ
นะครับ เพิ่มเติมครับ อับดุล มาแล้ว <laughs> ไง ไปเจอคันหน้าเห็นนะ
เปลี่ยนเลนมากระทันหัน
ใช่ เวลาเราเปลี่ยนเลนล่ะ ความเร็วที่100ไม่เจอใครแล้วไปเจอคันหน้านู้นเลยครับถึงค่อยไปจับ เห็นไหมความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นครับ นะครับ เปลี่ยนเลนบ้างนะครับ ก็มาจับคันมิซูสีขาวเนี่ยนะครับ ความเร็วอยู่ที่100วิ่งเท่ากันครับ ถ้าลูกค้าคล่องแล้วสามารถเลือกย่านความใกล้ไกลได้นะครับตรงนี้คือเพิ่มครับเห็นขีดไหมพี่เซฟมันจะมีขีดเดียว
ครับ
นะครับเพิ่มเป็น2ขีด เพิ่มเป็น3ขีดคือไกลสุด มันก็จะทิ้งรถให้ไกลขึ้น แต่ถ้ากดตรงนี้นะครับให้มันหายไปมันจะเหลืออยู่2ขีด รถมันก็จะใกล้ขึ้น เหลือขีดเดียวมันก็จะใกล้ขึ้นครับ แค่นี้เองครับพี่เซฟ ย้ำอีกทีตัดระบบล่ะตื่นเต้นเหยียบเบรกครับ นิดเดียวแต่ แค่แตะนะพี่เซฟไม่ใช่ว่าเหยียบกระแทกระบบหนึ่งตัดนะแค่แตะให้รู้สึกว่าเหยียบเบรกนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับระบบก็จะตัดการทำงานเราก็จะกลับมาควบคุมเองเวลาเราร่วมเลนหรือซ้ายหรือยูเทิร์นนะครับให้ลูกค้ากลับมาควบคุมเองแต่ทางตรงๆเนี่ยนะครับเรียกมันกลับมาก็คือสามเหลี่ยมได้เลยนะครับก็กลับมาแหละนะครับเพิ่มเติมคันเร่งได้เองนะครับพี่เพิ่มเติมนะ เนี่ยครับ อันนี้อยู่ในโหมดนุ่มสบาย <laughs> นะครับไม่ใช่โหมดสปอร์ตนะพี่เซฟ
ครับ
นะครับ นี่คือแรง torque ของ Geely EX2 นะ แต่ถ้าจะอยากจะเปลี่ยนโหมดล่ะกดได้เลยครับไม่ต้องจอด
อยากพุ่ง <laughs>
ไงล่ะพี่เซฟ116แรงม้าให้เต็มที่เลยพี่เซฟ นะครับแรงบิดอะไรต่างๆ150 นิวตันเมตรก็จะให้ เต็มกำลังเลยไม่มีตัดนะครับนี่นะครับ ถนนที่เรา test drive เนี่ยนะครับเส้นต่างๆประต่างๆนะครับของถนนมีรอยประรอยเชื่อมต่อของถนนการแก้ไขนะครับช่วงล่างก็ดูในเรื่องของหน้าจอของกล้องได้เลยนะครับ นี่ความเร็วคันหน้าขี่อยู่80เอ้ยโทษฮะ58 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ขี่อยู่58ครับผม กดคันเร่งตามเข้าไปได้ครับ แต่ถึงเวลามันก็จะแจ้งเราว่า เห็นนะ อยู่ในระยะที่ ไม่ปลอดภัย มันก็จะ down คันเร่งให้ blind spot ทางด้านซ้ายครับ เห็นไหมไฟเตือน นะครับ มี blind spot ให้ด้วยทั้งซ้ายและขวานะ ถ้ารถตามหลังมานะครับ แล้วอยู่ในมุมอับทั้งซ้ายและขวาไฟจะขึ้นสถานะสีส้มนะครับ แล้วก็ถ้าเรายังจะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวามันจะขึ้นทั้งไฟและเสียงสัญญาณเตือนนะพี่เซมนะ เอาง่ายๆคือมีระบบป้องกัน protect รอบคัน นะครับ เปลี่ยนเลนครับพี่เซฟ เพิ่มเติมความเร็วจะไปกลับไปที่ 100 ที่เราตั้งไว้ นี่คือการขับขี่ที่อัจฉริยะมากในรถราคา 400,000 กลางๆ เท่านั้นนะครับพี่เซฟนะครับ ไม่ต้องยกเลิก ไม่ต้องมากด reset ใหม่ ไม่ต้อง คำนวณเลนอะไรต่างๆ รถคำนวณให้หมดแล้ว ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเปลี่ยนความเร็วที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง จะเรียกใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เรียกใช้ก็แค่กดสามเหลี่ยม ไม่เรียกใช้มัน cancel ก็แตะเบรกไปนิดเดียวนะครับ แค่นั้นเอง blind spot ครับนี่ ถ้าเปิดไฟด้วย ถ้าจะเลี้ยวเห็น blind spot มา มันก็จะร้องเตือนตามเสียงนะครับ ใครมา test ได้กับพี่กุ๊ดได้อย่างนี้ทุกคันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ พี่เซฟถนนหลังว่างครับ ผมพี่มองกระจกแล้วเราขี่อยู่คันเดียว เดี๋ยวจะลองเบรกให้ดูในความเร็วที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีเอียกอากไหมพี่เซฟ
ไม่เลยฮะ
หัวทิ่มไหม
ไม่ฮะ
ท้ายยกไหม
ไม่ฮะ
นี่ครับ ระบบกระจายแรงเบรกของ GEELY EX2 ครับ อยู่ในความปลอดภัยนะ ย้ำอีกทีนะ อยู่ในความปลอดภัย นะครับ แล้วก็ค่าของตัวรถนะ สามารถดูได้จากการพลังงานนะครับ ถามว่ารถไซส์นี้นะครับ ฐานล้อ2เมตร65เซนไม่เล็กนะพี่เซฟลองนั่งดูนะครับ ขายืดพี่เซฟลองถ่ายดูว่าพี่เซฟนั่งแล้วขายืดขายาวขนาดไหน
ผมนี่177
ครับ
สบายเหลือเลย
พี่168ครับผมนะครับ ปรับท่านั่งโดยตรงเลย พี่เซฟลองมานั่งหลังพี่เนี่ย แล้วก็ลองดูขาว่า ติดกับคนขับไหม
โอ้ เหลือเลยฮะ
ใช่นะครับ นี่คือความกว้างนะครับของตัวถังของตัวรถ
ข้าง
เนื่องจากมันออกแบบมาเป็นโครงสร้างของรถไฟฟ้าจริง ๆ นะครับ GOA มาตรฐานของ Geely นะครับGlobal Intelligence นะครับ ในตัวนี้ก็คือออกแบบมาเป็นแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้านะครับ ความปลอดภัยนะครับ ทุกอย่างการวางน้ำหนักของ balance แบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์ที่อยู่ขับหลังนะครับทำให้ห้องโดยสารตรงกลางกว้างครับพี่เซฟ นะครับ ฐานล้อ ต่างกับเจ้า Geely EX5 แค่ 10 เซนครับพี่เซฟ2เมตร75เซนกับ2เมตร65เซนฉะนั้นเราได้นั่ง EX5 กว้างยังไง EX2 ก็กว้างเท่านั้นครับนะครับ ต่างกันแค่ 10 เซนครับพี่เซฟ นะครับ นี่คือระบบการขับขี่ต่างๆ ที่พาสาธิตเนาะง่ายๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับดูที่หน้าจอนะครับ การขับขี่นะครับ เราสามารถตั้งแบบระบบมาตรฐานได้นะครับ มาตรฐานชาร์จไฟเต็มนะครับ 100%จะขี่ได้อยู่ที่ 390 แต่ต้องคำนวณความเร็วไม่เกินนะครับ แล้วก็ ใช้อัตราไฟต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ dynamic คือตามเท้าเลยพี่เซฟนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 77%ขับได้อีก 288 กิโลครับนะครับ ถ้าเป็นมาตรฐาน dynamic ก็ 100%อยู่ประมาณ 325 กิโลนะครับพี่เซฟ นี่คือ รถที่ใครว่าเล็ก <laughs> รถที่ใครว่าราคา 400,000 กว่าบาทเองนะครับ นี่คือเจ้า Geely EX2 นะครับ ในตัว Max นะ ย้ำว่าในตัว Max นะครับ แล้วก็ภายในอย่างที่บอกครับ ตัวรถมีจำกัดด้วยกัน 5 สีนะครับ สีเขียวนะครับ จะมีเฉพาะภายในขาว สีเบจอย่างตัวทดลองขับนะครับ จะมีภายในขาวและภายในสีเทา นอกนั้นสีขาว สีเทา สีเงินจะเป็นภายใน เงินทั้งเทาทั้งหมดนะครับผมนะครับ ราคาก็ หลังจากที่หมดสิทธิ์ 2,000 คันแรกแล้วก็กลับไปเป็นราคาที่แจ้งจำหน่ายครับพี่เซฟ ตัวโปร 429,990 บาทนะครับ ตัวแม็ก 459,990 บาทนะครับ นะครับ ย้ำอีกทีเริ่มส่งมอบแล้วตั้งแต่วันที่ 10 มกราเป็นต้นไปเนาะพี่เซฟเนาะส่วนคิวตรงไหน ลูกค้าอยู่ตรงไหนคิวอะไร เดี๋ยวยังไงที่ปรึกษาการขายจะทักแจ้งให้ลูกค้าทราบเนาะนะครับครบถ้วนกระบวนความสำหรับวันนี้นะครับ Eaksaha รีวิวเนาะนะครับ เดี๋ยวจบในรถเลยแล้วกันนะพี่เซฟเนาะนะครับ
ครับผม
ยาวพอสมควรแล้วคลิปนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อ Geely Eaksaha Group ได้นะครับ ที่ปรึกษาการขายเรามีความรู้ความสามารถอย่างที่พี่กู๊ดพาทดลองขับทุกคนนะครับลูกค้าจะได้ขี่แบบนี้เลยนะครับ จะอธิบายรายละเอียดรถแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมของ Geely Eaksaha Group ได้นะครับก่อนถึงเรียนราชสีมาซ้ายมือนะครับ เลยเซฟวันมาประมาณ 1 กิโลนะครับ วันนี้กู๊ดลาไปก่อนครับผม Eaksaha รีวิวลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบาย